เอาละครับ วันนี้มาฟังสรุปข่าวประจำวันที่ สิบแปด เดือนมกรานะครับ ปี สองพันสิบหก กันดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ กับ Deadpool ครับผมที่ตอนนี้ถูกแบนแล้วนะครับ จากประเทศจีนเนื่องจากกราฟิกคอนเทนต์ที่ออกจะแนว สิบแปด บวกมากเกินไปนะครับ หรือเรท อาร์ นั่นเอง ทำให้ผู้คนเอ่อเหมือนกับกบวในประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ผ่านนะครับ ถึงไม่ได้ ข่าวดีสำหรับแฟนๆของ Punisher นะครับ เขาจะมีซีรีส์ของตัวเองแล้วนะครับ ตั้งจากตอนนี้ทาง Netflix ได้กำลังพัฒนาบทอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้ Frank Castle หรือ The Punisher เนี่ยเขามีซีรีส์เดี่ยว ยังอยู่กับทางซีรีส์ของ Netflix นะครับ กับ Jessica Jones ครับผมที่ ตอนนี้ ซีรีส์ของเธอเนี่ยทำเรตติ้งได้ดีมากนะครับ ทาง Netflix จึง เอ่ออนุมัติให้มี Jessica Jones ภาคซีซั่นสองขึ้นมาครับผม แต่ว่า เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้น Iron Fist นะครับ เป็นซีรีส์ของทาง Netflix เหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินข่าวเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เขาออกมายืนยันแล้วครับว่า ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงครับ ซึ่งที่จริงมันควรจะคัดเลือกเสร็จตั้งนานแล้วนะฮะ แล้วก็การคัดเลือกตัวของ Iron Fist เนี่ย มันจะส่งผลกระทบถึงซีรีส์ของ Luke Cage นั่นเอง เพราะว่าสองคนนี้ใน comic เนี่ย เขาจะเป็นแบบคู่หูดูโอ Hero for Hire นะครับ เหมือนกับฮีโร่คุณจ่ายเงินเพื่อแบบจ้างฮีโร่คนนี้ได้นะครับ เอ่อทาง Netflix ได้ออกมาบอกว่าการปรากฏตัวของ Iron Fist ในซีรีส์ของ Luke Cage เนี่ย มีเป็นเอ่อมันเป็นไปได้ยากมากครับ เพราะว่ายังไม่ได้ตัวนักแสดงเลย แล้วก็ Luke Cage เนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็กำลังจะถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับ จึง